คนเราจำเป็นต้องกินอาหารเสริมไหม
หมอบอกเลยว่าจำเป็นแน่นอนครับ เพราะไม่มีใครได้กินวิตามินหรือแร่ธาตุได้ครบจากอาหารในแต่ละวันนะครับ ขนาดหมอเคยทำรีวิววิตามินเสริมมาแล้วนะที่เป็นตัววิตามินรวมเกลือแร่รวมเนี่ยหนึ่งเม็ดยังไม่สามารถได้ครบความต้องการของ อาร์ ดี ไอ กำหนดให้เลยในแต่ละวันนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะหมอบอกเลยว่าการที่คุณจะกินอาหารเสริมได้ครบถ้วนจริงคุณต้องกินอาหารที่หลากหลายคุณอาจต้องมีเชฟส่วนตัวมาทำอาหารให้คุณกินเลยเพื่อให้เขาคำนวณปริมาณให้กินแต่ละวัน แต่ตราบใดก็ตามที่ถ้าคุณยังกินอาหารเซเว่นหรือคุณยังกินอาหารตามสั่งอยู่เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีทางกินอาหารเสริมครบแน่นอนยังไงสักต้องขาดบางตัวอยู่แน่นอนครับ
ควรทานอาหารเสริมเมื่อไหร่และอย่างไร
วิธีการรับประทานอาหารเสริมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากเลยเลยหมอบอกได้เลยว่าวิตามินอาหารเสริมจริงๆแล้วมันมาจากอาหารเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราไม่คิดอะไรมากเรากินมันตามมื้ออาหารได้เลยนะครับผมถ้าหากว่าพวกสารสกัดบางอย่างที่เราต้องการให้มันเห็นผลลัพธ์ดีๆอย่างเช่นพวกกลูตาไทโอนคอลลาเจนอย่างเงี้ยถ้าคุณอยากเห็นผลดีๆคุณอาจจะกินตอนที่ท้องคุณว่างนะครับผมถ้าเป็นวิตามินหรือเกลือแร่เนี่ยหมออยากให้กินตามอาหารได้เลยนะครับไม่ต้องซีเรียสเรื่องการดูดซึมเพราะงานวิจัยมันมีทั้ง support ที่ว่าการกินทั้งก่อนอาหารและกินหลังอาหารเนี่ยให้ผลไม่ได้แตกต่างกันมากแล้วก็เราไม่จำเป็นต้องไปทำให้ชีวิตเรายุ่งยากขึ้นนะครับขอให้กินให้ต่อเนื่องนะครับสม่ำเสมอแต่มันจะมีอาหารเสริมบางชนิดที่มันไปกระตุ้นเรื่องพลังงานและความตื่นตัวกับร่างกายตัวนั้นแล้วก็อาจจะไม่ควรกินตอนเย็นหรือใกล้ก่อนนอนนะครับเช่นพวกวิตามิน บี นะครับหรือว่า coenzyme q10 พวกนี้ที่มันต้องการให้เราดูตื่นตัวขึ้นนะครับควรจะรับประทานช่วงเช้าหรือหลังอาหารเที่ยง
อาหารเสริมที่กินปลอดภัยหรือไม่ดูยังไง
อาหารเสริมปลอดภัยหรือไม่อย่างไงหมอบอกเลยว่าหนึ่งคือดูที่เจ้าของแบรนด์และสองดูที่โรงงานผลิตเพราะปัจจุบันเนี่ยอาหารเสริมเนี่ยเราบอกได้เลยว่าเรารู้หน้าแต่เราไม่รู้ใจจริงๆวิธีการง่ายๆในการตรวจสอบว่าอาหารเสริมนั้นตรงตามปกหรือเปล่าลองเช็คง่ายจากเลขอย.ดูก่อนก็ได้นะครับลองเอาเลขอย.ข้างกล่องไปเช็คในอินเทอร์เน็ตดูว่าอย.นี้หมดอายุแล้วหรือยังนะครับผมหรือว่าไปจดเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่อาหารเสริมอันนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าการที่มันไม่ตรงตามปกอ่ะเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าการผลิตจริงๆแล้วอ่ะเขาให้อะไรเรามา
ขอสามอาหารเสริมชะลอวัยต้านแก่
อาหารเสริมสามตัวนะครับที่ช่วยชะลอแก่ดีมากๆตัวแรกนะครับคือ resveratrol นะครับเป็นสารหนึ่งที่หมอพูดมานานแล้วว่ามันดีมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนทานช่วยเรื่องผิวพรรณของตัวเราทุกคนนะครับช่วยต้านมะเร็งนะครับช่วยลดน้ำตาลในเลือดนะครับทำงานคล้ายยาต้านเบาหวานนะครับผมช่วยเพิ่มความยาวเทโลเมียร์นะครับตัวที่สองเลย Quercetin นะครับตัวนี้เป็นสารสกัดจากหัวหอมนะครับเป็นภูมิปัญญาไทยของเรานะครับผมสารสกัดตัวนี้จริงๆแล้วอ่ะนอกจากต้านมะเร็งต้านแก่แล้วเนี่ยสิ่งสำคัญมากๆที่หมอชอบเลยคือมันช่วยต้านสาร เอ จี อี เอส จากอาหารพวกของหวานและของทอดได้นะครับไม่ให้มันทำลายคอลลาเจนทำลายโปรตีนในร่างกายของเราให้เสื่อมสภาพลงส่วนตัวสุดท้ายคือพิโนจินอลนะครับเป็นสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสได้รับการรองรับแล้วว่าปริมาณของเขาเนี่ยสามารถรักษาฝ้าได้จริงมีความเข้มข้นที่พอเหมาะจริงๆเพราะฉะนั้นใครที่อยากรักษาฝ้าหรือว่าอยากรักษาริ้วรอยเนี่ยพิโนจินอลเป็นคำตอบที่คุณไม่ควรพลาดสำหรับใครนะครับที่ยังมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องอาหารเสริมนะครับขอแค่ถามมานะครับหมอพร้อมจะตอบทุกๆข้อสงสัยของคุณเลยนะครับ